วิเคราะห์ราคาทองคำ วันที่ 6 เดือน 8 ปี 2564 นะครับ ราคาทองคำ ไม่สามารถทะลุผ่านแนวต้าน ที่ประมาณ 1,830 เหรียญได้นะครับ จึงลงมาที่แนวรับ ประมาณ 1,760 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สองทุ่ม 57 นะครับ ดังนั้น เรายังไม่ควรที่จะ เข้าซื้อนะครับ หรือว่าเล่นลองนะครับ เพราะยังไม่มีสัญญาณการขึ้นนะครับ การลงทุนในทองคำมีความเสี่ยงสูง มีความเสี่ยงสูง ในการวิเคราะห์นี้ผมจะใช้กราฟเป็นหลักนะครับ ไม่ได้ดูจาก ข่าวสารอะไรเลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับฟังด้วยนะครับ แต่ ตอนนี้ขอสรุปว่าวันที่ 6 เดือน 8 ปี 2564 เวลา สองทุ่ม58 น.นะครับ มันติดอยู่ที่แนวรับ 1,000 ประมาณ 1,760 เหรียญนะครับ อย่าเพิ่งทำการ ซื้อนะครับ ให้รอไปก่อนนะครับสำหรับท่านที่จะเล่นซื้อหรือว่า เล่นลองหรือว่าเล่นขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เพราะเรายังไม่รู้ว่ามันจะทะลุแนวรับตรงนี้ลงไปหรือเปล่า ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ควรรอก่อนนะครับ การลงทุนในทองคำมีความเสี่ยงสูงมากนะครับ มีความผันผวน สูงมาก และกราฟทองคำก็วิ่ง 24 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องมีความ ใจเย็นนะครับ รอจังหวะ ที่มันจังหวะเข้าที่มันสวยๆนะครับ ซึ่งผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ฟังเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ